ของานลูกค้าก่อนนะคะ ยินดี
ขอขายของกัน
ถามเลยนะคะพร้อมนะคะทุกคน
โอเค
โอเคค่ะค่ะให้คุณหมอพูดวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็พูดถึงอะไรที่ทำให้ไทอามิดอลคือสาร brightening ที่เพิ่มความกระจ่างใสได้อย่างแท้จริง
ค่ะ ก็วันนี้นะคะถือว่าไม่ใช่แค่งานเปิดตัวสินค้าใหม่ วันนี้เนี่ยมี สอง วัตถุประสงค์หลักด้วยกันอย่างแรกเลยเนี่ยเป็นงานเปิดตัวสินค้าใหม่แน่นอนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าที่สำคัญไปกว่านั้นคือเป็นงานที่เรามาเฉลิมฉลองนวัตกรรมที่ประสบความสำเร็จมากๆ ก็คือนวัตกรรม Spotless Brightening ที่มีสารไทมิดอลต้องเรียกได้ว่าเป็นสารที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของยูเซอรินนะคะ ค้นคว้ามาอย่างยาวนานค่ะมากกว่า สิบ ปี แล้วก็เรียกได้ว่าพิสูจน์ทางการแพทย์ทางคลินิกมาแล้วว่าให้ผลประสิทธิภาพในการจัดการฝ้ากระจุดด่างดำได้ตั้งแต่จุดกำเนิด แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่แพทย์ผิวหนังชั้นนำทั่วโลกเนี่ยให้การแนะนำแล้ววันนี้เราก็เปิดตัวสินค้าใหม่เพิ่มเติมด้วยก็คือตัวน้ำตบ Boosting Essence นะคะแล้วก็ได้รับเกียรติจากน้องหลิงหลิงนะคะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเราเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นเป็นโอกาสที่ดีในหลาย ๆ วัตถุประสงค์สำหรับการจัดงานในวันนี้เลยค่ะ
ค่ะขอถามคุณหลิงหลิงนะคะ
ค่ะ
ค่ะในฐานะพรีเซนเตอร์และได้ลองใช้ตัวไหนบ้างคะแล้วใช้แล้วเป็นยังไงคะ
ค่ะในฐานะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ของ Eucerin นะคะ เราก็ได้ลองใช้ตัวจริงๆคือใช้อยู่แล้วตัวเซรั่มตัวเซรั่มก่อนค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยตัวน้ำตบที่เพิ่ง launch ออกมาใหม่ที่วางขายวางขายแล้วนะคะ ซึ่งทั้งสองตัวคือทำให้หลิงประทับใจมาก เพราะว่าโดยปกติหลิงเป็นคนที่ใช้ชีวิต outdoor บ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายละครออกอีเวนต์หรือว่าออกกำลังกายต่างๆ เอ่อแต่ว่าพอได้สองตัวนี้มาช่วยในเรื่องของ Spotless ไม่ว่าจะเป็นรอยแดง รอยดำ หรือว่าสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอทำให้ผิวหลิงกระจ่างใสขึ้น เวลาทำให้หลิงแบบเวลาออกงานหลิงก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ใช่ ถ้าใครที่ยังไม่ลองต้องไปลองนะคะ
ค่ะ งั้นให้คุณเจี๊ยบรบกวนเชิญชวนให้มาลองใช้ผลิตภัณฑ์หน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็อยากจะฝากทั้งในแง่ของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าผ่านการพิสูจน์มาแล้วจากผู้ใช้ทั่วโลกนะคะ ผ่านการพิสูจน์ทั้งทางการแพทย์ แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยให้ความมั่นใจเรียกได้ว่าเป็น best seller นะคะอันดับหนึ่งมีผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วก็ที่สำคัญเลยมีพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ที่ติ๊กถูกถูกทุกข้อสำหรับยูเซอรินมากๆ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่นำเสนอนวัตกรรมดีๆ อย่างเงี้ยให้กับทุกๆคนแล้วอยากให้ได้ลองกัน เพราะว่าจะคิดว่าสิ่งที่จะพิสูจน์ได้ดีที่สุดว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีหรือไม่คือการทดลองจากทุกๆคนจริงๆค่ะ ก็อยากฝากผลิตภัณฑ์ตัว Spotless Brightening ที่มีนวัตกรรม Thiamidol นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ